สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกหมองทุกบอลนะครับทั่ว โลก <laughs> เพราะว่าที่เป็น พี่น้อง เอฟ ซี ทางไทยทั้งต่างประเทศก็ดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกนะครับ ทางช่อง YouTube พี่น้องผม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี และก็ผู้ติดตามทุกทุกท่านนะครับผู้ที่ยังบ่ติดตามก็ดีนะครับก็ขอบุญขอบคุณคือกันที่เขามาเบิ่ง คลิปของครูโคกนะครับลางเทื่อก็มีสาระลางเทื่อก็ไร้สาระครับ ช่วงนี้ครูโคก <laughs> เป็นจังไดบุสภาพร่างกายนะครับ ก็ว่ามันปกติทำงานปกติอยู่นะไปเจ็บป่วยภายใน เขาโรงพยาบาล สองเทื่อครับ <laughs> เจ็บท้อง นะครับ ถือหมอฉีดเข้าไป เข็มสองเข็มน้ำเกลือเข้าไปเนี่ย ลุกขึ้นได้ครับพี่น้องผมเลยมาพี่มาพ่อพี่พ่อน้องคือเก่าเหมือนเดิมขอบบุญขอบคุณทุกหมองบอลนะครับที่ให้กำลังใจ แล้วก็ส่งแรงใจหายไปไปเด้อว่าซั่นสิเป็นพรปากของพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับทั้งโทรศัพท์เข้ามาบังนะครับ แล้วก็ทั้ง เอ่อ ทั้งเฟซครูโคกบังทั้งไลน์ครูโคกบังนะครับก็ขอบุญขอบคุณหลายๆทุกหมองบอลที่ปรารถนาดีนะครับแล้วก็ ถือว่ามีความหวังดีต่อกันนะครับทำให้อาการของครูโคกหาย หายก็ต้องระมัดระวังนะครับกินอาหาร หมอก็บอกว่าอ่อนๆเด้อว่า <laughs> คือที่บ่กินขัวในบักขามดอกครับมันแข็งหมอว่า นะ <laughs> ลูกระเบิดจังซี่ก็กินบ่ได้ดอกคือ นะครับ ก็ที่กิน <laughs> อาหารอ่อนๆคือหมอว่านั่นแหละพี่น้องผม นะขนาดป่วยขนาดไข้เพิ่งเศร้าก็ยังมีอารมณ์บ่เล่นอยู่เนาะคนว่าคนลางคนก็มันใส่ครับพี่น้องผม เอามื้อนี้หลังจาก กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มาถ่ายคลิปฝากพี่ต่อน้องขึ้นฮอดตัวนะครับส่งกำลังแรงใจกันมาปานนี้นะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆทั้งเป็นไข้เป็นหวัดนั่นนะครับประสานกับท้องก็ไปน้ำอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยแย่ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พายทองคำนะครับเพิ่นก็ไลฟ์สดแล้วก็ ขอบคุณพ่อใหญ่พจน์ขอบคุณคุณน้องเชียงใหม่นะครับโอ้ยเพิ่งเห็นตัวจริงคุณน้องเชียงใหม่ไหม ป๊าดคนเชียงใหม่ขาวจังซั่นเบิดบ่ครับ งามจังได๋ก็มางามโพดงามโพดครับวันนี้ดอกคุณน้องเชียงใหม่เบ้ยผมก็เห็นอยู่ในคลิปนะครับบ่มีเวลาได้ไปทักทาย นะครับ คุณน้องเชียงใหม่ ขอบคุณคุณหยาดทิพย์น้องสาวครูโคกนะครับให้มีความสุขเด้อน้องสาวหล่าเอ้ยเออ อันที่กลับจากสุรินทร์ สู่สมุทรปราการไกลเดินทางปลอดภัย นะครับ นายอำเภอก่อกล้วยผู้ที่เป็นแรงผลักดันนะเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญของบ้านพายทองคำนะครับ ก็ขอบุญขอบคุณแท่นพ่อพจน์แท่น เอ่อแท่นไอ้แท่นพ่อพจน์หลายๆนะครับที่ได้คนอย่างผู้นายอำเภอก่อกล้วยเข้ามา ซอยเหลือเกื้อหนุนนะครับเป็นธุระหลายอันหลายแนวนะครับเท่าที่ทราบนะครับ ขอบคุณไปยัง แม่ทัพโยนะครับ คุณประทีปมุ่งสุขนะครับก็ให้มีความสุขเด้อนะครับ คนรูปหล่อนะครับขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุ่งหมองบอนนั่นแหละครับบ่ว่าจะเป็นคุณสายชนตอน เกือบประมาณสิบโมงเช้านะครับคุณสายชนจากสวิตเซอร์แลนด์ก็โทรข้ามประเทศมาหาครูโคก ขอบคุณหลายๆด้วยครับน้องชายครูโคกนะสายชนนะครับ คือที่บ่ทันได้กลับ ประเทศไทยง่ายดอกว่าซั่นอืมเพราะว่าตอนนี้ หัวใจเพิ่นก็อยู่ประเทศไทยพี่ละ เอาไว้โอกาสอันเหมาะสม จังสิฟ้าวกลับมาตั้งหลักปักฐานใหม่ว่าซั่นตอนนี้เพิ่นมีธุรกิจนะครับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่ง ไปบ่ได้ง่ายๆเลยครับแต่ละคนไปอเมริกาอังกฤษมันยังไปง่ายอยู่ครับถ้าสวิตเซอร์แลนด์มันเป็นประเทศที่ เขาว่าเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกนะครับความสงบ บรรยากาศจังสิเป็นต้นนะครับ ให้เดินทางปลอดภัยเด้อน้องสายชนเลยคุณแจงทางอิตาลีก็ขอให้มีความสุขนะครับ มีแต่คนงามๆนะครับ เอฟ ซี คู่โคกก็ได้ว่าที่เป็นต่างประเทศคนหล่อๆมีคู่โคกขอรอผู้ให้ผู้เดียวบ่กล้าเข้าไปแจมกับเพิ่น <laughs> เว้าเล่นครับ ก็ตั้งใจสิไปงานวันเกิดพายทองคำสร้าง สางศึกราชานะครับ แสดงหนังเรื่อง อ่าอย่างก็สมเด็จพระนเรศวรองค์บาก นะครับ เป็นต้นนะครับพี่น้องผมเป็นสร้างดารา <coughs> โอ้ยไอพี่น้องผมบ่ได้เลิฟยู่ซะได้มื้อนี้บาดนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี จากบ้านพายทองคำนะครับแล้วก็วันเกิดพายทองคำกะพายทองคำกะ สร้างพลังให้พ่อใหญ่พจน์กับแม่หน่อยกับลูกแน่นลูกแนท นะครับให้มีพลังบวกนะครับมีแรงหนุน นะครับมีเงินมีทองเข้ามาสู่ครอบครัว พ่อใหญ่พจน์อย่างล้นหลามก็แล้วกันอวยพรให้นะครับ ให้อายุมั่นยืนแข็งแรงเป็น สร้างแสนรู้อยู่แล้วก็ให้รู้ยิ่งขึ้นต่อไป พายทองคำสงสัยที่เป็นชาตินี้ที่เป็นชาติสุดท้ายของเพิ่นล่ะครับเพราะว่าชาติต่อไปบ่ได้เกิดเป็นสร้างเพิ่นจะไปเกิดเป็นมนุษย์ครับถ้าบ่เป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดาเพิ่นรู้ ขนาดตกมันนี่ อ่าลูก ลูกคู่โคกนะลูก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 ฮักคู่โคกนะครับลูกแนทลูกแน่นนี่เขาไปจับไปบ่ายไปให้อาหารขึ้นขี่ข้อได้นะครับแม้กระทั่งแม่ทัพโยคุณยาทิพย์ขึ้นนั่งข้อเสยวันนี้ไหม โอ้ยสร้างตกมันมีตัวเสือกเดียวในโลกนี่แหละครับ เอาให้มีความสุขก็แล้วกันครอบครัวแม่หน่อยก็ได้นะครับ ขอบคุณ น้องมินนะครับ ช่อง ช่องหยังวะพังหยังก็ไอ้ น้องไพลินบ่นะครับ ที่ดูแลน้องไส้ประทีป นะแทนคู่โคกนะครับคู่โคกเมื่อเวลาได้ไปต้อนรับนะครับเพิ่นบินเข้ามาเมืองไทย ขอบุญขอบคุณในไลน์กันแล้วกันครับผม เอฟซีทุกหม่องบอนว่าที่อยู่ใน หมู่บ้านของคู่โคกเองตำบลอำเภอจังหวัด ประเทศไทยนะทั่วโลกนะครับขอบุญขอบคุณในหลายทรงกำลังแรงใจให้ เอาพ่อพ่อกันวันนี้คู่โคก พามาเบิงบ้านเบิงเอ้ยพามาเบิงหน้าจะได้ยังนี่เก็บป่วยออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆ ด้านนี้เป็นหัวของ บ้านสวนคู่โคกนะครับทางด้านข้างนี่ก็จะเป็น สวนบักนาวสวนเผาพืชผักปลูกกันไปนะครับพืชผล ทางด้านนี้ก็จะเป็น มันสำปะหลัง ในหน้าเขานะครับปลูกไว้ประมาณสิบไร่นะครับกำลังที่งอกงาม มองเกิดมองบ่เกิดแล้วครับเท่าที่เห็น นะครับมองไหนมันแห้งหลายมันก็บ่เกิดนะครับนี่แหละครับคือชีวิตบ้านนอกของกู้โคกวิถีอีสานครับพี่น้องผมขอบคุณไปทางคุณลุงสั่งครับพี่น้องผมเดี๋ยวมื้อนี้จะเอารูปนางเอก เอ็ม วี เพลงที่คู่โคกกำลังเขียนขึ้นอยู่พอดีเจ็บป่วยก่อนเราบ่ได้เขียนต่อให้มาแล้วนะครับ คุณลุงสั่งจากกรุงเทพเพิ่นกะ เพิ่นกะ รออยู่นะครับเอาไว้ช่วงก่อนสงกรานต์นะครับเพลงต้องเรียบร้อย เอ็ม วี เรียบร้อยปล่อยช่วงสงกรานต์แล้วก็ไปเปิด ไปเปิดวงไปไปเจิม <laughs> ไปฉลองกันอยู่ ท่าเรือบ่ไปไปฉลองกันอยู่ท่าเรือสปป.ลาวกับคุณลุงสั่งกับทีมงานเพิ่นนะครับ นางนางเอกกับ น้องมะนาวนะครับน้องมะนาวโอ้ยหุ่นแซ่บเลยครับพี่น้องผมนะครับ อันที่แรกก็เอิ้นคุณลุงสั่งว่าคุณลุงสั่งอยู่หรอกครับแต่เพิ่นส่งลูกสาวมาแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อเฒ่าลุงสั่งเอ้ย <laughs> โอ้ยเว้าไปพี่น้องผม ว้ายมันงามแท้นะครับแล้วก็พระเอกเตรียมตัวไว้ครับที่แจ้งล่วงหน้าดอกนะครับว่าสิมาถ่าย เอ็ม วี ตอนใดเพราะว่าตอนนี้กำลัง อัดเสียงอยู่นะครับ เออก็ไอ้กำลังส่ง ส่งเนื้อเพลงส่งทำนองเข้าไปห้องอัดอยู่ครับทางห้องอัดนี่เฮ็ดบ่ได้บ่เร็ว หรือกองถ่ายบ่ดีก็สิไปอีกห้องนึงนะครับมีสามทีนะครับที่คู่โคกอยู่ในค่าย ในค่ายคู่โคกนะครับมีสามห้องอัดนะครับ ห้องบันทึกเสียง ไผ ที่ ต้องการที่ว่าเทื่อนึงในชีวิตนะบ่ว่าที่เป็นเฒ่าเป็นแก่เป็นหนุ่มเป็นน้อยเป็นสาวเป็นผู้ชายก็ตาม นะครับอยาก เฮ็ดซิงเกิลเจ้าของนะครับ แต่คู่โคกสิลง YouTube ให้แล้วก็เบิ่งเจ้าของในหันล่ะคำบ่ผู้เบิ่งเขาก็เบิ่งเขาเองนี่ล่ะนะในชีวิตหนึ่งนะครับพี่น้องผม เฮ็ดให้ครับ ฟรีพร้อมนะครับบ่คิดค่าเพลงบ่คิดค่าหยังดอกนะครับ แล้วก็ ส่วนค่าโตนางเอกพระเอกหรือผู้ที่ประกอบในมิวสิกอะ มีอยู่ครับบ่หลายคู่โขกบ่รวย นะเฮ็ดไปตามใจมักผู้ใดมักทางนี้ก็มาหากันครับพี่น้องผม แล้วก็ที่ให้เรียนเชิญท่านผบ.พันผอเอ้ยผบ.ดิศักดิ์นะครับ จากสุรินทร์ นะครับ ตามจริงเพิ่นบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่นี่แหละครับเพิ่นมาอยู่เฝ้าบ้าน ให้ลูกให้เต้าลูกเต้าเพิ่นไปเหตุการณ์เฮ็ดงานเบิดล่ะนะบ่มีผู้อยู่นำเพิ่นอยู่คนเดียว นะครับโสดหลังจากเกษียณแล้ว นะครับก็สิเรียนเชิญผบ.ดิศักดิ์ นะ อดีตนายทหารกล้า ของประเทศไทยนะครับผ่านสมรภูมิเลือดมาหลายแล้วที่เชิญเพิ่นมาเป็น พระเอกอยู่นะครับ ในเพลงนะครับเพลงเกี่ยวกับแนวใดเดี๋ยวอุบใจไว้ก่อนนะครับ เสียงร้องเป็นใดยังคอยติ เสียงร้องถ้าอัดใกล้แล้วก็ที่ต้องให้พี่น้องได้ติชมแก้ไขกันไปนะครับพี่น้องผม ขอบคุณคุณมานพคุณสมานคุณขจรทศนะครับคุณวันดี โอ้ยจำชื่อบ่ได้เลยครับเดี๋ยวนี้หลายครับ คุณอภิชาตินะครับจอมพญานะครับราชานักปราชญ์แห่งอีสานนะครับ บ่เห็นคอมเมนต์มา โดนเติบละนะครับก็อีกหลายคู่หลายคนบ่อาจจะ เอ้ยซื้อได้นะครับพอเวลาในการอัดคลิปมันติเกินไปโพด ครูโคกอ่านเบิดเบิดทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอบบททุกคอมเมนต์ด้วยใจจริงของครูโคกนะครับขอบบุญขอบคุณทุกหม่องบอลช่วงแรกนี่สินะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ ในทุ่งนานะครับมื้อนี้นะครับ เออเว่าเรื่องสาวเล่าก่อนก่อนไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องผมข่าวด่วนน่ะนะ ป๋าออด ป๋าใหญ่จากโคราชนะครับ อายุนี่ก็ดี ว่าบ่อยากขายหนาเพิ่นเดียวมันสิว่าสอดลูกเกินไป หลายหลายเติบอยู่ครับเพิ่นก็ไปเที่ยวเมืองลาวไปหาผู้สาวนั่นสาวนี่ เพิ่นบ่มักสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าปีเลยครับยี่สิบปีไปก็บ่เอาเพิ่นต้องเอาสามสิบปีขึ้นไป สามสิบถึงสี่สิบปีเพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่นก็หลายแล้วนะเพิ่นมีครอบมี เพิ่นมีลูกมีเต้าใหญ่เบิดแล้วนะครับก็ไปเที่ยวลาวไปหลายหม่องหลายบ่อน บ่ว่าสิไป หาสาวใหญ่เออ สาวใหญ่ผู้ผิดหวังจากหนุ่มอุดรนั่นแหละครับ นะเพิ่นก็ไปสาวใหญ่ก็แต่งยังอยากยังกินให้กินอยู่เด้ นะครับ หา น้ำหาในให้กินอยู่นะครับก็เว้าดีแล้วก็ไปหาสาวแพงบ่ แล้วก็ไปหาสาวอีหยังอีกบ่ฮู้สึกว่าที่ถือใจอยู่สาวหนึ่งอยู่ครับเพิ่นว่าสเปคเพิ่นเลยล่ะเพราะว่า อายุก็ประมาณนั้นนะครับมีเป็นแม่ห้างมีลูกและซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้คือป๋าออด จากโคราชครับพี่น้องผมเพิ่นไปหา <coughs> เพิ่นไปหาสาวใหญ่ เพิ่นก็เย้ยสาวโอ้ยเพิ่นไปหาสาวอีหยังเนาะที่แรกผมจำชื่อบ่ได้ เพิ่นก็ว่าโอ้ยมองนั่งมองนี่ก็มีคนมานั่งล่ะเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> จากป๋าใหญ่ลพบุรีแล้วว่าซั่นเออเพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่เออเพิ่นก็ไปตามรอยเขานั่นแหละครับ <laughs> ก็ขอให้สุขสมหวังด้วยครับป๋าออดจากโคราชนะครับพี่น้องผมเออ ถ้าแต่งเมื่อไหร่อย่าลืมข่าวออกมาก็แล้วกันนะครับครูโคกก็สิโอนไปผูกแขนอยู่ดอกนะครับแต่กินดองกันก็ได้ เดี๋ยวแล้วก็อีก อีกอีกคู่หนึ่งนะครับทำท่าที่สมหวังระหว่างหนุ่มไทยกับสาวลาวนะครับ คือหนุ่มจากร้อยเอ็ดนะครับ ป๋าจากร้อยเอ็ด เอาจริงเอาจังนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีเงินแต่งแล้ว เออมันเพิ่นมีเงินเพิ่นได้เงินละเก้าหมื่น เพิ่นหาอีกแค่เดือนสองเดือนเพิ่นก็ยังสิไปทำพิธีหมั้นไปทำพิธีแต่งไปขอไปหยังเลย ก็สิประมาณจักแสนกว่าๆเนี่ยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปอยู่ลาว ป๋าครับ ถ้าเบิ่งคลิปผมเนี่ยนะถ้าไปอยู่ลาวนี่แสนกว่าบาทนี่มันบ่เป็นตาอยู่เด้ครับ เพราะว่าถ้าเขาออกค่าดองเป็นหกหมื่นนึงสิ ค่าอื่นๆอีกค่าทองคำอีกงัวอีกเลยครับเออมันต้องมีงัวมีหยังอีกนะครับ แล้วไปอยู่พุ่นมันต้องเพิ่มอีกเด้ คือการทำ ตามอย่างเขาเอื้อนไปต้องจดทะเบียนสมรสจังสิอยู่กับ เมียได้จังสิไปแต่งแต่งเมียแต่งเมียแล้วจังสิไปนอนบ้านเมียได้นะครับต้องมีทะเบียนสมรสนะครับกว่าที่จัดทำแล้ว สามสี่ปีขึ้นหลังนะครับตามที่ครูโคกได้ศึกษาเบิ่งนะครับห้วยบ่แม่นหกเจ็ดปีแล้วล่ะครับ จดทะเบียนสมรสระหว่างไทยกับลาวนี่ครับหนุ่มไทยกับสาวลาวนี่เปิดประมาณหกหมื่นครับบ่ถึงแสนคือหนุ่มอุดรเว้าดอกนะครับหกหมื่นบาทนะครับทุกมื้อนี้มันก็ ก็สิประมาณนี้แหละครับเกินกันบ่หลายนะครับ ป๋าต้องหาหลายกว่านั้นเด้ครับป๋า <laughs> หาหลายกว่า แสนกว่าบาทเด้ ว่าซั่นล่ะ ต้องได้หอบเมียมาอยู่ในไทยเด้ครับมันอยู่น้ำเขาบ่ได้เด้ครับ <laughs> นั่นบอกว่านั่นแหละครับแล้วขอเตือนนะครับพี่น้อง หนุ่มใหญ่ทางไทย ที่ไปมักสาวลาวนั่นก็ ให้พร้อมก่อนอย่าไปตัวเขาเจ้าเด้อ บางคนไปก็ขี้คุยว่ามีโน่นมีนี่ เอ่อข่อยเป็นผู้มีโรงงานรับเหมาก่อสร้างเสียใหญ่ เป็นตำรวจตำล่าไปเป็นข้าราชการไปแล้วเพิ่นนะครับ พอไปแล้วนะครับ พี่น้องฟังนะครับ เอฟ ซี ก็ได้ มันว่าเป็นคือคึดนะครับ เงินลาวถูกก็จริงนะครับ ค่าของเงินลาวเนี่ยถูกก็จริงแต่เศรษฐกิจเขา บ่ดีแพงครับ นะ ก๋วยเตี๋ยวจานละถ้วยละแปดสิบบาทเฝอนะครับถ้วยละแปดสิบบาทแต่ว่าค่าแรงเขาเนี่ยมื้อละร้อย ร้อยกว่าบาทสองร้อยบ่เกินนี้ครับ ค่าแรงมันไม่ balance กับ กับระบบเศรษฐกิจนะครับ นะของมันแพงแต่ว่าค่าแรงมันถูก มันก็เลยแย่นะครับ ถ้าหากปรับ ระบบเศรษฐกิจให้มัน บ่แพงนะครับ มันก็ที่พอดีกับค่าแรงก็บ่เดือดร้อนกันนะครับอันนี้ถ้าสิไปอยู่ลาวนี่ ที่ไปกินอาหารแบบไทยๆไปกินอาหารพื้นบ้านคือลาวเลยนี่อยู่บ่ได้ครับ เพราะว่าครูโคกก็เคยบอกตรงๆนะครับบ่ได้ตั๋วเคยไปหลายเทื่อ ไปแล้วไปสั่งอยากกินส้มตำจานจานหนึ่งนี่ครับ โอ้โห บ่แม่นราคาอยู่ไทยครับถ้าสมมุติอยู่ไทยจานละห้าสิบบาท อยู่ลาวสิประมาณแปดสิบบาทขึ้นนะครับพี่น้องผมประมาณนั้นนะครับมันสิแพงกว่ากัน อ่าประเภทบะหมี่บ่ได้ออกยี่ห้อครับบ่ว่าที่ยี่ห้อใดก็แล้วกันบะหมี่นะบะหมี่แบบซองแบบถ้วยก็แล้วแต่ สั่งเข้าไปจากไทยครับ ราคาถ้าเขาขายอยู่พื้นบ้านอยู่ไทยมัน ซองละเท่าใดล่ะครับ อยู่พุ่นก็ต้องเพิ่มเข้าอีกด้วยครับค่าภาษีนำเข้าแล้วก็ค่ากำไรบวกกำไรเข้าไปอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้น ถ้าอยู่ลาวได้ก็ต้องกินอาหารแบบลาวๆพื้นบ้านพื้นบ้านแบบบ่ต้องไปซื้อหลาย นั่นอยู่ได้ครับพี่น้องผมแต่เรามาระวังอันนี้บ่แม่นยั่วยุบ่ให้มักฮักกันเด้อครับความฮักบ่ผู้ใดห้ามได้ดอกเว้าจนคอแตกก็มักกันคือเก่าครับพี่น้องผม เออนี่ก็คือบ่าวลาวสาวไทยเตือนกันไว้นะครับ เตือนกันไว้ให้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปจีบสาวลาวนะครับพี่น้องผม ครูโคกได้ศึกษาหลายเติบอยู่ครับอาที่เว้าไปก็เว้ามวน ส่วนหัว แซวสะไปซื้อดอกแน่แต่ข้อมูลการไปเที่ยวหรือพื้นเพประเพณี ของสปป.ลาวเนี่ยครูโคกไปประมาณจะ ไปหลายไปหลายแขวงอยู่เด้ครับ นะแต่ว่าได้ ไปศึกษาชีวิตของผู้แสผู้สาวไปเบิ่งธรรมชาติไปเบิ่งงาน นะครับอย่างเช่นองค์กรของครูโคกจัดให้ไปศึกษาดูงานอยู่ต่างประเทศไปลาว ไป เวียดนามจังซี่ก็ได้ไปครับนะก็เคยไป บาดนี้ มันจัดทุกปีเมื่อสิ้นปีมานี่องค์กรนี้จัดเขาก็เชิญไปร่วมก็ไปนะครับองค์กรนี้จัดก็ไปมันก็เลยได้ไป กลางคืนก็มีการกินเลี้ยงกันอยู่ที่ตอนไปเวียงจันทน์ สปป.ลาวเนี่ยไปกินอยู่แม่น้ำงึมครับ ล่องตอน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 ที่กินข้าวเที่ยง ล่องเรือนั่นแม่น้ำแม่น้ำงึม ล่องไปเรื่อยๆนะครับเรือมีสองชั้น แล้วก็กินข้าวไปนำนะครับมันบ่แม่นกินแต่ข้าวหรอกครับ <laughs> โอ้ยคักแท้ๆนะครับแล้วก็คันมีเงินไปกว่านั้นในบนเรือนั้นต้องการคนเสิร์ฟบ่ได้เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงสวยๆก็เอิ้นมาได้เด้ครับอ่าเอิ้นบอกเขานะบอกร้านอาหารเขาว่าเอาต้องการสาวสวยๆมาเสิร์ฟเด้อบ่อึดครับนะนี่ก็เคยไป <laughs> ไปซบอย่างก่อนซบอูแถวซบอูนี่ครับก็ได้ก็ได้ก็เคยขึ้นไปเที่ยวนึงนะครับจำไม่ได้ละครับอ่าแต่ว่าแถวปากเซ่ผ่านช่องเมฆไปนี่ผู้โคกไปนี่ประมาณจะหาหกเทืออยู่หรอกครับนะครับก็เคยไปไปอยู่นะครับนี่แหละก็คือฝากพี่ต้อนน้องว่าไปที่ไปสปป.ลาวก็เตรียมตัวให้มันพร้อมนะอย่าไปตัวเขาเจ้าหรือตนเพิ่นแน่เศรษฐกิจแฮงบ่ดีค่าแรงเพิ่นแฮงถูกนะทุกคนก็ต่างดิ้นรนขนขวยนะครับเรื่องกับประเทศไทยเฮานี่ล่ะบ่มีผู้ใดเกินกันปานใดดอกนะครับก็อย่าตัวกันเนาะนะเอิ้นว่าแฮงทุกข์เพิ่นแฮงซ้ำจังซี่มันก็บ่ไหวนะครับอย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมมักอีดีจังไปหาเงินได้ก็จังไปแต่งบ้านทั้งฝ่ายลาวก็อย่าสิเอาตั้งแต่หน้าตาตาหลายเอาอนาคตไว้นำแน่ห้องค่าดองแพงเรียกทองคำแพงเกินไปหลายบาดนี้มันสิจนบัดปลายเด้มันสิได้จ่าปลาห่างเด้ความปรารถนาดีจากครูโคกับพี่น้องผมเอาพาไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้าแล้วก็อำลาพาจากนะครับมื้อนี้เนาะขอให้ผู้ฟังทุกท่านอยู่ดีมีแรงตัวครูโคเองก็สิดูแลสุขภาพร่างกายทุกคนช่วงนี้พี่น้องผมพบพ้อกันมื้อนี้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
ผมจรร้อนแรมจากรุ่มน้ำมูล ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์สร้างสันดานศิลปิน เป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น หากินอยู่กับเสียงเพลง
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกันห่วมสุขห่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บาดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองคงลืมอายแล้วละน้องลืมทุ่งท้องนาเคยอยู่ ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอลืมคนอุ้มสู่คงเป็นผลบุญช่วยอยู่ โสมตูได้อยู่ห้องแอร์ ข่าวลือมาว่าเจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม